สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองเด้อจ้า มาจ้ะวันนี้ก็เป็น เช้าวันอาทิตย์เด้อจ้ะนี่ พี่โยก็ อยู่ไม่ถูกจ้ะ ตอนแรกนัดกับทีมงานว่าจะไปหาเห็ดแต่ว่าเขาเปลี่ยนใจไม่ไปจ้ะเขาขอหยุดพักเนาะ พี่โยก็เลยแต่งตัวอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วรอเขาแล้ว พอดี รถก็ซ่อมเสร็จอะไรได้พี่โยก็เลย จ้ะมาเข้าป่า หาหน่อไผ่ลวก ลวกไผ่ลวกเขานะจ๊ะ เป็นหน่อลวกนะจ๊ะต้นลวกแต่ว่าเป็นต้นที่อยู่บนเขานะจ๊ะต้นลวกเขามันจะต้นไม่ใหญ่นะจ๊ะต้นน้อยๆข้างหลังพี่โยนี่ ทีมงานพี่โยก็เหมือนเดิมนั่นแหละจ้ะก็มีน้องแนนน้องแก้มเนาะ นี่ก็เริ่มขึ้นมาบนเขาก็เลย ก็เริ่มหาฮักกันไปเรื่อยๆ ไปจ้ะเดี๋ยวพี่โยจะพาไปดูว่า หน่อลวกภูเขามันเป็นยังไงนะจ๊ะ ไปจ้าเดี๋ยวพี่โยพาไปนะจ๊ะนี่ โอ้ <laughs> น้องแก้มเตรียมตัวฮักรอเลยเนี่ยเป็นไงได้ยังลูก
ค่ะน้องแก้มค่ะ
โอ้นะ ไหน ฮักให้ เอฟ ซี ดูหนอเป็นยังไงนะโอ้ จะต้น ลวกภูเขามันจะต้นน้อยๆนะจะไม่เหมือน ถ้าเป็นหนอลวกบ้านมันจะหนอใหญ่นะจ๊ะ โอ้น้องแก้มหาเก่งเพราะว่าน้องแก้มเคยมาบ่อยนะจ๊ะป่านี่
อยู่ไหนนะ
มาก็แม่มาบ่อย ก็เลยเชิงเก่งเชิงชำนาญหน่อย พี่โยเพิ่งมาเป็นครั้งแรกเด้อจ้ะป่านี่เพราะว่าพี่โยทำแต่งานเวลาเขามาหาเขาก็ พี่โยก็ติดงานอยู่ น้องแก้ม
เรียบร้อย
โอ้ได้กี่นอเนี่ย
ติดไหม
โอ้นั่นไม่นอยาวใช่ไหม
นี่ห้าโน
เอออ่าน้องแก้มก็มียามส่วนตัวแล้วเด้อจะจะหิวลงไหวไหมน้อได้หลายนี่ฮะ
ได้ตูดอยู่เลย
เออ
สำ
ไหนโชว์นี่อยากโชว์ เอฟ ซี นี่ เออน้องแก้มเพิ่งขึ้นมาก็ได้หลายแล้วจ้ะไปหาต่อไปลูก ไปทางไหนที่นี่
ขึ้นไปต่อ
น้ำป่าด้วย ไปป่าก็ไม่เคยมาทีเนาะ ไหนน้องแก้มขึ้นมานิดนึงก็เจอแล้วจ้ะ
หมูหนึ่งหน่อ
ไหนลูก เออนะฮักเลยนะ โอ้ระวังนะลูกพอดีมันชันนะจ๊ะ มันไม่ได้เป็นทางเรียบเดี๋ยวพี่โยให้ดูนี่ มองลงไปนี่คือมันชันลงไปแบบนี้เลยจ้ะนี่ดูว่า
จ้า อ่าแต่ตรงนี้ได้หนอใหญ่นะ
อ่า
นี่ <laughs>
จะทางมันจะชันลงแล้วจ้ะนี่ ตอนขึ้นก็เชิงจะแบบ เป็นนั่นหน่อยนี่ ไปเดี๋ยวพี่โยพาตามน้องแก้มไปเลย พอขึ้นมันจะเป็นหม้อขึ้นไปอย่างนี้นะจ๊ะนี่ <laughs> ไปจ้า อ่าพี่โยก็เจออีกหนอหักเลย หนอหักง่ายจ้ะเป็นหนอลวกแต่ว่าเป็นหนอลวกภูเขานะจ๊ะนี่ อืบไหนนอเห็นแวบๆนี่พี่โยก็ลืมเอาถุงมือมาตอนแรกว่าจะไปหาเห็ด เลยทีมงานเขาเปลี่ยนใจพี่โยก็เลยต้องมาหาหน่อไม้แทน พอดีรถเต็ดพอดีก็เลยได้ขับรถมานะจ๊ะ จะเอาไปแกงกินก็จะอร่อยเหมือนหน่อโจดเลยเด้อจ๊ะ อืม อืม หน่อแดงๆ อืม โอ้น้องแนนก็มาเด้อจ้ะน้องแนนนั่งอยู่
สวัสดีจ้า
นอใหญ่มาก
<laughs> ไหนน้องแก้มก็ว่าเจอหน่อใหญ่แล้วจ้ะ ป้าก็อยู่ยังไกลป้าจะเดินตามหาหนูยังไงเว้ยนี่ แต่เดี๋ยวหาขึ้นไปก่อนเรื่อยๆนะจ๊ะนี่ อืมหน่อ กำลังโผล่ก็มีจ้ะ ก้อนหนึ่งก้อนหนึ่งก็ได้หลาย เหนียวไปหนึ่งแล้วก็ทำไว้เหมือนกันหน่อโจดนี่ก็ได้จ้ะนี่อร่อยเหมือนกัน อืม สี่หน่อเลยก้อนนี้ โอ้ หน่อใหญ่ๆอ๊ะๆก็มีจ้ะ
ก็แม่จะแย่ง
อืม
แม่แม่ไม่เก็บรายละเอียดเลยป่าใดเรือ
อืม ไหนน้องแก้ม
นี่แล้วก็ข้างบนอีก
อืม ป่าเอาก่อนเด้อยังไง
แม่
เออหนังเฝ้าหน่อเดียวนี่นะ
ยังมีข้างบนอีก
อ่าฮะไป
หนึ่งด้วย
เดินดีๆนะมันลื่นนะลูก
ได้ละ ขึ้นตามมาเลยครับ
แกให้ตามขึ้นไป <laughs> โอ้ทางก็ชันด้วยจ้ะ
โอ้ร้อน
ใส่เลย วันนี้น้องแก้มเตรียมพร้อมถุงมือถุงมือ
หมดแล้ว
โอ้ดูนี่ เจ็บมากแค่ไม่กี่กอนี่จ้ะนี่ เก่งแต่ว่าหลานใครฮะ
หลานตาโช
อืม
ย่าไม่ใช่
โน่นน้องแนนเต็มแล้วจ้ะ <laughs> แป๊บเดียวเด้อจ้ะนี่ขึ้นมาไม่ถึง
สอง
กี่นาทีเองนี่ นอนนี่เอายาวๆนี่เอาไหมเรานี่
เอาไปเลยทอนออกก่อน
นู่นน้องแนนเดี๋ยวเตรียมยามจะลงเอาไปใส่รถแล้วเด้อจ้ะนี่ จ้า อ่าน้องแก้มเห็นแล้ว
มอง ดูรอยยาวก็มีอุ้ยรอยงอกแต่นานแล้วเดี๋ยวนี้ มีสอง
อ้าว แก้มเห็นอีกแล้วจ้ะ อืม
อืม นู่นด้วย
มาเอาลูก โอ้ถ้าเดินดีๆลูก อืม
ลงไปต่อ
แก้มนี่แต่นอยใหญ่ๆดิจ้ะ ปลานี่น้องแก้มเก่งเอ้ยนี่ ดู ได้ไหม
มันนอนน่าจะหน่อยมันอยู่นี่แหละ
อืม โอ้น้องแก้มเจออีกแล้ว หลายหน่อยเลย <laughs> น้องแก้มสนุกจังเลยจับปลานี่ อืม
ตีโนจุกเกอร์
อืมไป ลูกศรก็เห็นอยู่เด้อ
เป็นอย่าง
หน่อแดงจ้อยเลย อืม กอหนึ่งกอหนึ่งสามสี่หน่อ อืม ยาวหมดเลยจ้ะ แนมก็เต็มยามแล้วจ้ะ ดูว่า
เผื่อจะลงเข้าไปเรื่อยๆก็เต็มเปี้ยเลย
เดี๋ยวจะเอาลงเอาไปใบหลุดเลยจ้ะ <laughs> ทางลงก็จะชันหน่อยเด้อจ้ะนี่ดูว่า เกมลงไปถึงนู่นเลยดู นี่จ้ะ เป็นไผ่ เป็นลวกเลยจ้ะลวกเขาไผ่ลวกเขา
แอมมันไม่รอป่าล่ะ
โอเล็ก
อึ๊บนี่จ้ะ
ไม่ไม่ได้เยอะเลย
อืม จ้ะ เนาะอ้ว
งานยาทิพย์
เอ่อน้องเนยก็ยังอุตส่าห์หักไปเรื่อยๆเลยจ้ะ <laughs> เต็มยามแล้วจะไปใบหลุดแต่ยัง เดินผ่านก็ต้องหักไปเรื่อยจ้ะ ทางลงก็จะชันไปยังไงล่ะจ้ะ
โอ้เต็มจะเต็มย่ามแล้ว ขอลงก่อน
ทางลงก็จะชันๆหน่อยแบบนี้นะจ๊ะต้องค่อยๆลงเด้อจ้ะ
เต็มย่ามแล้ว
น้องแก้วค่อยๆลงนะลูก รถพี่โยก็จอดอยู่นี่จ้ะ ไป พี่โยก็จะลงไปแล้ว
มาลงมาเลย
เดี๋ยวน้องแนนจะใส่ถุงก่อนนะจ๊ะนี่พอดีเอาถุงปุ๋ยมาแยกต่างหาก พอเอายามขึ้นนะจ๊ะพอเอาถุงปุ๋ยขึ้นไปก็ได้จ้ะแต่ว่ามันต้องลากขึ้นลากลง จะให้น้องแนนเอาใส่ถุงก่อนจ้ะ จ้ะหลังจากที่เอาไอ้ นอลวกไว้เสร็จสับเรียบร้อยเตรียมขึ้นแล้วเด้อจ้ะ ขึ้นอีกรอบนึงแล้วจ้ะ ไป หาอยู่หากินกันนะจ๊ะ <laughs> ขึ้นแล้วก็ลงลงแล้วก็ขึ้นจ้ะอันนี้ ขึ้นมาปุ๊บก็เจอปั๊บเลย เสกเข้าไปอยู่ในกอด้วยเนี่ย น้องแก้มขึ้นมาก็ได้เลยจ้ะอืม
อืม
อืม เห็นไหม
อันนี้เอาไหมอ่ะ ที่มีหน่อย
เอาได้ไหมลูก อ้าวดึงหนูดึงไปต่อเออ อ๋อใหญ่ๆ ได้ไหม อืม งัดนะลูก อ๋อยากก็ต้องเอานะจ๊ะ
อ้าว
ยีนอนะ
สี่เนาะ
อืมไป
ไปต่อ
น้องเกมก็เห็นอีกเลยนะไป ตั้งต้องมองเลยนะเออ เออ
อืม
ไป <laughs> จ้ะพอทาง หามันชันนะจ๊ะต้อง นั่น ยึดตัวก็ที่ให้ดีนะจ๊ะนี่ กอหนึ่งสามนอนเกมก็ได้ดู ก็เดินขึ้นเดินลงก็เชิงเหนื่อยอยู่เลยจ้ะเพอมันชัน
นี่
เออ เออน้องแก้มเห็นอีกแหละ
กล้อง
โอ้น้องแก้มนี่เก่งนะนี่นี่มาทางนี้ได้ลูกหน่อยังใหญ่เลยนู่นเห็นไหม
โอเค
เดินดีๆ อ่านั่นแหละ เอ้ย ไป ไหนน้องแก้มเห็นอีกแกโอ้ เอ้ย อ่าเอาเลยลูก แดดก็เริ่มร้อนแล้วเด้อจ้ะ นี่เนาะข้างล่างนั่นน่ะ
ตรงไหน
นี่น่ะล่างนี่หนู ไปไหนลูกนี่น่ะ
อ่า อืม
มันเอาไม่ได้ไหมเนี่ยนะ เอาได้ไหม
มันพร้อมแห่งแรงหน่อย
ก็นั่นดิกลัวมัน โอ้แสงเข่านี่แหละ ไปหาต่อไปนะจ๊ะ อืม สูงไปนั่น เอามาหักทอนเอาไปปลายมัน เอ้ย หักออกอีกได้ไหมล่ะมันยังเขียวอยู่เลยนะ เอ้ยนั่นแหละ อ่าเก็บเลยนะแก้ม เดี๋ยวก็หาไปเรื่อยๆนะจ๊ะนู้นถนนนอนหนึ่ง เดี๋ยวต้องมุดเข้าไปเอาแล้วนะ
อ่า มันยัง
อืมหน่ออย่างใหญ่เลยอืม นี่อีก สองหน่อโอ้ย
ว้าว
ไหนน้องแก้มหน่อใหญ่โอ้น้องแก้มมาเจอหน่อใหญ่ฮักเลยลูก อืม
ใหญ่มาก
นี่ก็ตั้งต้องมองเลยเลยจ้ะ จ้าฝั่งนี้ได้ อืม น้องแก้มก็เห็นดีแท้หนอใหญ่ได้จัง อืม เอ้ นี่ละหนอข้างล่างนี่ลูก
อืม
หลังจากที่ว่าพี่โยขึ้นไปรอบสองก็กลับลงมาแล้วเด้อจ้ะนี่ เอามาใส่ถุงน้องแนนก็ได้สองยามละ พี่โยก็ได้นี่ รอบสองนี่ได้มายามนึง น้องแก้มก็ได้ยามนึงเด้อจ้ะนี่
เนี่ย
น้องแก้มก็ม่านมานด้วยนะโชว์ใหญ่เลยนี่หน่อใหญ่ๆ
โนใหญ่
ไปเอาไปให้แม่ใส่ แล้วของพี่โยก็จะเอาใส่ถุงปุ๋ยเหมือนกันนะจ๊ะ รอบแรกพี่โยก็ได้ หนึ่งนู่นแหละจ้ะนี่ วันนี้น้องแก้มล่มไปสองรอบเป็นไงเด้งลูกนี่
จิ๊บ
<laughs> เจ็บเลย
ได้
<laughs> นั่นเดี๋ยวบอกให้เดินดีๆมันลื่นมันชันได้นะจ๊ะ น้องแนนก็เริ่มใส่เลย เป็นกระสอบปุ๋ยไปเลยจ้ะ อะไรจากคลิปนี้ก็จะไปแค่นี้เลยนะจ๊ะนี่ พี่โยก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนนะจ๊ะที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจกับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ๊ะ สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
รักเอฟ
รถ
ซี ทุกคนนะคะ
รถพี่โยก็หายเลยเด้อจ้ะนี่ กลับสู่สภาพความสวยเหมือนเดิมเลยจ้ะ เดี๋ยวให้น้องแนนเก็บใส่ถุงไปเลยนะจ๊ะ